ครับผม ได้อุ้งตีนวัวมาครับ เขาย่างมาให้เรียบร้อยเลยนะนี่สองขาเลยครับสองอุ่งสองอุ่งนะสองอุ่งเลย เดี๋ยวเราจะมาตุ๋นกันครับมาเนี่ย ก่อไฟเลย ก่อไฟกันเลยก่อไฟกันเลยนี่เป็นคนดังครับมัน <laughs> เช้านี้ขอเป็นคนดังหน่อยนะ ตุ๋นไปเปื่อยๆ สองขาเน้นๆนะครับ เน้นๆสองขาเลยโอ้โห ใช้ถ่านต้ม ต่อถ่านเลยครับ <laughs> นี่ มา นี่ครับ เครื่องก็ไม่มีอะไรมากครับมีตะไคร้ข่า ตะไคร้ข่าเลยนะแล้วก็ผมจะใส่ใบมะกรูดด้วย นี่ฮะมี3อย่างแล้วก็เกลือหน่อย ตั้งหม้อกันเลย ถ่านแดงแล้วถ่านแดงแล้ว ตั้งหม้อกันเลยใส่ลงไปเลยครับนี่ ใส่ลงไปเลย นี่แหละนี่แค่นี้แหละรอน้ำเดือดนะรอน้ำเดือดค่อยใส่ขาวัวนะครับ ตั้งหม้อแล้วก็ <coughs> ผมจะหยอกเกลือหน่อยครับพระเอก หยอกเกลือไปหน่อยนะ หยอกเกลือหน่อยครับ เดี๋ยวเราใส่พระเอกของเราลงไปเลยนี่ เราจะมา กินกันแบบ ทั้งขาอย่างนี้เลยนะจิ้มน้ำพริกโอ้โห ใส่ลงไปแล้วครับตุ๋นลงไปเลยนะ ก็คือพ่อค้าแม่ค้าเขาลนไฟมาให้เราเรียบร้อยแล้วนะ นี่ครับ เราก็ปล่อยให้มันตุ๋นอยู่อย่างนี้นะครับเอาสักประมาณสัก2 ชั่วโมงตุ๋น2 ชั่วโมงนะปิดฝารอเลยโอเค เริ่มเดือดแล้วครับผม นี่ตุ๋นไปเรื่อยๆเลย นี่ว้าเอาแบบเปื่อยๆเลยฮะเปื่อยๆไปเลย อ่ะตามน้ำพริกกันครับซีฟู้ด มาตามน้ำพริกซีฟู้ดนะครับนี่เลย พริกกระเทียม โอเค มะนาวมะนาว มะนาวยักษ์ มะนาวไร้เม็ด มันเขียนว่ามะนาวไร้เม็ด แพ็คละ32 บาท มันเขียนว่ามะนาวไร้เม็ด ปลอดสารด้วยปรุงเครื่องกันเลยครับมา เราน้ำตาลก่อนเลย น้ำตาลทรายลงไปเลย น้ำตาลทราย นี่โอ้ <laughs> แล้วก็ ผงนัวหน่อยนะผงนัวสักหน่อยเพื่อเป็นรสชาตินะครับ ผงนัว แล้วก็น้ำปลา ซีฟู้ดกันไปเลย จิ้มอุ้งวัวเนี่ยอุ้งตีนวัวนะไปเปื่อยนะ มันจะแซ่บขนาดไหนนะ ดูครับผมทีนี้เราก็คนเลยครับ คนให้เข้ากัน นะ ปื๊ดลงไปครับโอ้โหน้ำเยอะดีแท้มะนาว ไร้เม็ดน้ำเยอะเลยครับโอ้โหต้องรอชิมก่อนนะว่ามันเปรี้ยวเกินไปด้วยนะ น้ำเยอะมากเลยแล้วเราชิมดูกัน แล้วคนให้เครื่องมันละลายนะ มาเรียบร้อยครับน้ำจิ้มซีฟู้ดของเรา นี่โอ้โห น้ำลายไหลนะครับเห็นสีสันน้ำจิ้มแล้วก็แค่น้ำจิ้มเรานี่ก็สุดยอดแล้วฮะ น่าจะเปื่อยแล้วครับเป้า โอ้ยนี่ฮะ อุ้งตีนวัวอุ้งตีนวัว ตุ๋นยาจีน <laughs> อ้าว นี่ครับแหมไปขึ้นเขียงกันหน่อยเด้ ไปขึ้นเขียงกันเลยร้อนๆเลยครับคุณผู้ชม แซ่บเป็นตะนายนี่ไป ตามมา ตามมา ตามมาเลยครับ นี่ ลองดูก่อนนะเปื่อยหรือเปล่า <laughs> เปื่อยไหม กรึบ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 เลยนะฮะ เดี๋ยวผมจะลองชิมให้ดูนะครับ นะ เราจะลองชิมให้ดูนะ กับน้ำจิ้มซีฟู้ด กับน้ำจิ้มซีฟู้ดนะบนเขียงกันเลย บนเขียงกันเลยเนี่ยให้มันได้ feel ไปเลยนะ feel ไปเลยครับพี่น้อง เน้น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  อุ้งกินวัวอุ่นครับ แซ่บๆครับผม